สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานเทครับ เป็นงานขุดรอกชลประทานนะ ความวุ่นวายกำลังมาเลยครับช่วงนี้ นาทีทำเที่ยวแล้วครับ เอาพี่ร็อกถอยดันเอา เออเออ เอาน่วมโอ้โหไม่อยู่ครับ โอ้ไม่อยู่เลย นี่เทหายสุดซอยครับ ไป ไปลากออกครับ โคตรแดดสาดเลย แดดแรงนะวันนี้ครับ แดดเพิ่งออกเนี่ยตอนรอบบ่ายนี่แหละ นี่รอจัด อันนี้ร็อกนางฟ้าเทนะ นี่ นี่ สับหนึ่งนาย รอนะ ถ่ายพี่รอโอ้ยางปลีครับ ยางปลีแล้วนะ เอาดูพี่หลงดันถอยครับ ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังเอา ไม่พังคามือเราไม่หยุดเอา เสียงเผาโบกี้ลั่นมาแล้วครับ ย้อนแสงต้องขออภัยท่านผู้ชมนะ ไอ้ พี่หลงโบนะ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด หก ดี สิบหก สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับ เทอร์โบอินเตอร์นะ ไอ้สุดซอยเทหายครับ โอ้สุดซอยเลย โหดโหดโหด ไอ้ เดก้าครับ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ แรงไม่ต้องสืบนะ สองสี่ครับค่ายอิซูซุ ไอ้แปดสาม ไม่ต้องสืบครับความแรง ไอ้พี่หลงก็ลากออกครับ สุดซอยเสียหายแน่นอนครับ ไอ้ลากออกครับ แบนริ้วกงครับ แม็คโครนะ ดูแข็งแกร่งอยู่นะครับ แบรนด์จากจีนทรงพงกีสวยนะ นี่ อ้าวหมวดลุงพี่ลงสุดหล่อรอครับหมวกแก๊ปโอ้โหสวยนะคันนี้นะ สับยกหรือเปล่าไม่ยกครับ ใน บอมาอีกสองคัน โอ้พี่หลงเยอะนะ มีแต่พี่หลงเลยครับ นี่กับพี่หลง อุโซ่นะ เฉินหลงเยอะเลยครับ มาละปีนบ่อเนิบๆมาครับ อ่าโอ้ใส่เยอะเนาะ สายแบกครับนี่สายแบกกระแทกท้ายครับ อันนี้ฝาท้ายไม่มีนะ โอ้ยใส่ครับดูใส่ดิน อ่ะดันมาครับ นี่ ล้อหน้าสไลด์มาเลย สุดๆครับ หลงนี่แรงสุดๆ สิบ speed นะ ด้านเกียร์นี่พิเศษครับด้าน slow ไม่ต้องหยุดรถก็สับ slow รอเลยเลยครับ ไอ้ พี่หลงโบนะ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับ โอ้คันนี้ถอยเงียบๆเลยอะ เทหายครับ สุดซอยเทหายแน่นอน เอ อ่ะ นี่กับพี่หลงครับ มิตซูบิชิฟูโซ่ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ มันนะ เอ้เนิบเนิบครับเทหายสุดซอยครับ นี่กระชาก ดินไม่ติดกระบะนะที่นี่นะ เอ้สุดซอยเทหายเลยครับ เอ้ เราจะมาปิดท้ายกับพี่หลงครับ นี่ อ่ะ เรียบร้อยดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องบายบายไปก่อนครับ สวัสดีครับ